ข่าวดีแชร์ได้
ชุมชนปฐมอโศก ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ วันนี้จะพาไปที่ชุมชนบุญนิยมปฐมอโศกจังหวัดนครปฐม ที่นี่ร้านค้าปฐมบุญนิยม อยู่ในชุมชนปฐมอโศกนครปฐม มีสินค้าสมุนไพรและอีกหลายอย่างที่น่าสนใจน่าซื้อ ชุมชนแห่งนี้ยังทำเกษตรไร้สารพิษ และสวนผักออร์แกนิกอีกด้วย
วันนี้เราจะพาทุกคนไปชุมชนปฐมอโศก ที่นี่คือศาลาการค้านะคะ ตามเข้าไปดูกันเลยว่าที่นี่มีอะไรบ้าง ภายในร้านจะขายยาสมุนไพรมากมาย ที่คนภายในชุมชนได้ทำเพื่อใช้กันเองและทำจำหน่ายด้วย
มีอีกอย่างที่เด่นไม่แพ้กันเลยค่ะ คือการทำเกษตรไร้สารพิษ ภายในชุมชนก็จะมีแหล่งปลูกผักหลายแห่ง ปลูกผักออร์แกนิกมากมาย ที่นี่นะคะ มีโรงปุ๋ยจัดจำหน่ายอุปกรณ์การเกษตรค่ะ มีปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็มีดินให้เลือกมากมาย ต่อมานะคะก็จะมาที่ศูนย์มังสวิรัติศูนย์บาทนะคะ ที่นี่ใช้คูปองแทนเงินสด อาหารที่นี่จะนำมาจำหน่ายจากพืชผักในชุมชนที่ปลูกกันเอง ที่นี่หยุดทุกวันจันทร์อังคารเปิด เก้าโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นค่ะ
ไปเที่ยวชมด้วยกัน